กราบขอโอกาสหลวงตาเจ้าค่ะส่งการบ้านหลวงตา
เรื่องไง
เห็นความเป็นปัจจุบันของ สังขาร แล้วก็ ดูลมหายใจ ในขณะที่เห็นลมหายใจเนี่ยก็ มีการปรุงแต่งอยู่ในก็ เห็นตัวที่ คิดแล้วก็ตึกแล้วก็ตรองอยู่ตลอดนะคะหลวงตา ขอแค่แนะนำหลวงตาเจ้าค่ะ
คุณเรียมต้องพิจารณาความตาย
เจ้าค่ะ
พิจารณาความตายให้ถึงใจ พิจารณาความตายให้ถึงใจ ถ้าพิจารณาความตายไม่ถึงใจมันจะยึดมันยังไม่สิ้นยึด
เจ้าค่ะ
นี่หลายวันนานมาแล้วเนี่ย แต่คุณเรียมอยู่นี่กี่วันแล้วเนี่ย
12 14ไม่ใช่ตั้งแต่วันที่4อ่ะ
ก็ยังยึดอยู่เยอะ
ค่ะ
มันยังไม่ปล่อยวาง แล้วพิจารณาให้มันถึงความตายลงแก่ใจ
เอาความครูเรียมตายอะไรอย่างเงี้ย
นะ
ครูเรียมตาย
ไม่ถึงว่าถ้าครูเรียมตายแล้วเนี่ย มันจะเหลืออะไรไหม ครูเรียมยังไม่ลงมันยังไม่ลงถึงใจ
เจ้าค่ะ
ใจของครูเรียมยังยึดยังห่วงยังกังวล เด็กนักเรียน ยังยึดยังห่วงสถานที่อยู่บนเขา บนดอย ถ้าครูเรียม อยู่ๆเนี่ย วันนี้หรือวันพรุ่งนี้ครูเรียมหายใจไม่ออกเนี่ย ครูเรียมว่าจะเป็นยังไงฮะ นักเรียนเนี่ย พวกนักเรียนชาวเขาชาวดอยอ่ะเขาก็ไม่กินดินได้หรอก เขาจะกินดินได้ไหม พอครูเรียมไม่อยู่เขาก็ไม่รู้จะทำอะไรกิน ไปกินดิน กินได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเขาก็
ไม่ครูเรียมไม่อยู่เขาไม่ได้ไปกินดินหรอก เขาต้องอยู่ได้
ค่ะ
ทุกคนต้องอยู่ได้
ค่ะหลวงตา
แล้วก็บ้านครูเรียมชาวเขาก็ต้องเอาไป ไม่มีอะไรเป็นของครูเรียมที่แท้จริง ไม่มีอะไรเป็นของครูเรียมที่แท้จริงสังขารร่างกาย ดับแล้ว ไอ้ที่เรากังวลเรื่องนี้เรื่องยึดเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็จะจบลง แต่ตอนนี้มันไม่จบจากใจครูเรียมที่นี่เกือบ20 วันแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
10 วันครับ 14
นั่นแต่มันยังไม่จบที่ใจที มันยังยึดมันยังห่วงยังกังวล
ขอแค่นั้นหลวงตาเจ้าค่ะ
ได้ไงอ่ะ
ให้พิจารณาลงที่ใจความตาย
ความตายเนี่ยถ้ามันตายเดี๋ยวนี้ตายเดี๋ยวนี้แล้วมันจะ เด็กนักเรียนชาวเขาอะไรมันก็ต้องอยู่ได้ บ้านเราเขาก็ต้องยึดเอาไป ทุกอย่างก็ต้องจบลง แต่ครูเรียมไม่ยอมจบที่ตัวเองมันก็เลยไป ยึดห่วงหมด คิดถึงวันเวลาที่จะต้องกลับไปกลับไปกลับไป มันอยู่นี่แต่มันคิดถึงแต่วันเวลาจะกลับไป บนเขาบนดอย มันเลยเสียโอกาสมากนะ ครูเรียมอยู่ที่นี่มันต้องพิจารณาให้ความตายมันลงแก่ใจ
ขอบพระคุณหลวงตาเจ้าค่ะพิจารณาจะสังเกต
ให้ความตายมันลงแก่ใจว่าถ้าครูเรียมตายเดี๋ยวนี้ครูเรียมตายตอนนี้หรือตายเดี๋ยวนี้ เขาก็อยู่กันได้ มันไม่จำเป็นต้องมีครูเรียม เหมือนกับเราหลงตัวเอง เราหลงตัวเองว่าถ้าไม่มีเราเขาจะลำบาก ไม่มีเราก็จะลำบากไม่มีเราเขาก็อยู่กันได้
ค่ะ
เวลาที่เหลือเนี่ยต้องมันพิจารณาความตายมันลงแก่ใจ ไม่มีเราอะ เมื่อเราดับไปเขาก็อยู่กันได้นะ ไม่ใช่ว่าเราตายแล้วก็อยู่กันไม่ได้
ไม่มี
ไม่ใช่นับวันเวลาถอยหลังที่จะกลับไปบนดอย
ค่ะ
มันจะเสียโอกาส
ค่ะจะพิจารณาความตาย
เพราะว่าใจมันไม่ปลงไปวางยึด
กราบขอบพระคุณหลวงตาค่ะ พิจารณาความตายทุกขณะจิตค่ะ
ถ้าเรายึดเนี่ยเรากลับไปบนดอยมันจะไปช่วยใครไม่ได้เลย แต่ถ้าเราปล่อยวางล่ะ โดยจิตวิญญาณสักดวงหนึ่งที่ปล่อยวางได้หมดสิ้นแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อ มนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคุมนุษย์คนธรรพ์สรรพสัตว์ทั้งหลายทำให้สถานที่และคนในโดยจิตวิญญาณทุกดวงร่มเย็นสงบร่มเย็น แต่ถ้าเราคิดถึงแต่ตัวเราที่จะต้องกลับไปคิดถึงวันเวลาจะต้องกลับไปมันไม่สงบร่มเย็นเรากลับไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก มันก็ไปจมปักอยู่กับความทุกข์อย่างเก่า เพียงเอาเด็กนักเรียนเป็นเครื่องอยู่ ทำให้เราสบายใจขึ้นแค่นั้นเอง แต่มันมาอยู่กับธรรมมาปฏิบัติธรรมมาฟังธรรมมันทำมันไม่ถึงใจน่าเสียดาย เนาะ มันต้องเปิด ผู้ปฏิบัติต้องตรงไปตรงมา
ค่ะ
ถ้าเราปรารถนาความพ้นทุกข์เนี่ย เนาะ ปรารถนาความพ้นทุกข์มันต้องตรงไปตรงมาเราหลบไปหลบมาไม่เกิดประโยชน์อะไร ไม่เกิดประโยชน์นะ
ค่ะ
มันอยู่ความจริง
ค่ะสาธุค่ะหลวงตา
เอาคนอื่นว่าไง
โยมขอกราบนมัสการท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะ พอดีเมื่อวาน <coughs> ท่านอาจารย์พูดเรื่องการพิจารณาความตายเนี่ยโดยท่านพูดถึงเรื่องว่า ให้สมมุติว่าตัวเองไปนอนแล้วก็มีคนมารดน้ำศพที่มือแล้วก็ไปใส่โลง <coughs> ต่างๆเนี่ยนะเจ้าค่ะ โยมก็มันนึกขึ้นได้ว่า การพิจารณาความตายของตัวเองที่โยมทำมาเนี่ย เราจะมองแต่เห็นคือจิตมันจะมองเห็นแต่อวัยวะภายในเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นอวัยวะนู่นนั่นนี่แล้วมีแตกสลายไปบ้างแต่เราก็ลืมมองตรงจุดนี้ เมื่อวานโยมก็กลับไปบ้านก็ไปเดินจงกรมใช้เวลานานมากเลยในการที่จะพิจารณา ว่าลองสมมุติว่าตัวเองนอนตายจริงๆเนี่ย แล้วก็ แบมือให้คนรดน้ำตัวเองอ่ะ แล้วก็เขาก็จะเอาเราห่อผ้าแล้วก็เอาไปใส่ในโลง แล้วสุดท้ายก็มีคนมาสวดศพสวดพิธรรมให้เรา 2-3 คืนแล้วก็เอาเราไปใส่เตาเผา แล้วมันก็จะมีคำว่าชาตะมรณะขึ้นมาด้วย เพราะว่ามันจะมีการกำหนดว่านางคนนี้มีเกิดเมื่อไหร่แล้วก็ตายเมื่อไหร่อะไรเงี้ย เราเห็นภาพนั้นขึ้นมาตรงนั้นแล้ว ความรู้สึกมันสะเทือนใจมากคือสะเทือนใจในแง่ที่ว่า เราลืมคิดตรงนี้ไปว่าอันเนี้ยมันจะต้องเกิดขึ้นกับเราแน่นอน ไม่วันใดวันหนึ่งอาจจะเป็นแค่วันนี้พรุ่งนี้หรืออีกไม่กี่วันข้างหน้าก็ได้ แล้วโยมก็ยืนมอง สมบัติทุกอย่างที่มีอยู่ในบ้านของโยมอะ ทุกๆอย่างที่อยู่ในบ้านเนี่ยที่มีเนี่ย วันใดที่โยมตายเนี่ยก็จะมีคนมาเหมือนเจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงหรืออะไรมาเก็บศพเราอะ แล้วก็เขาจะเอาใส่ถุงรูดซิปหรือว่าห่อผ้าขาวหรืออะไรก็ได้แล้วเอาไปใส่รถกระบะหรืออะไรก็ได้อะ เรานึกภาพแบบนั้นแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหสุดท้ายร่างกายสังขารอันนี้นะมันจะเป็นของเราได้ยังไงอะ เพราะว่ามัน เขาจะทำอะไรกับซากศพอันนี้ก็ได้อะ เขาจะโยนเราไว้ตรงไหนก็ได้เพราะเขาถือว่าเราไม่มีชีวิตแล้วอะ จะเอาเราไปกองไว้รวมกับศพอื่นหรือในห้องดับจิตหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรือเอาเรามาผ่าชันสูตรศพด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกอย่างมัน ภาพมันออกมาแล้วชัดเจนมากเลยความรู้สึกว่า แล้วตัวเรามัน ร่างกายนี่ มันใช่ตัวเราตรงไหนอ่ะ มันคำว่าชาตะและมรณะเนี่ยคำเนี้ยสองคำนี่มันแล้วมีมรณะบัตรเนี่ย ความรู้สึกมันโอ้โหแบบ มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่เราเลยอ่ะไอ้กายร่างกายสังขารซึ่ง เราหลงคิดมานานว่ามันเป็นเราตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย ถึงแม้ว่าการเข้ามาปฏิบัติธรรมของโยมเองเนี่ย มาใหม่ๆโยมก็เหมือนเข้ามาตั้งใจศึกษาปฏิบัติธรรมก็เอาตัวตนเข้ามา แต่พอเรามาถึงตรงจุดนี้เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่เลยอ่ะทุกๆอย่าง แล้วมันมีคำสอนของที่โยมฟังจากฝ่ายหลวงปู่ทาที่ท่าน ที่โยมได้ฟังอ่ะที่ท่านบอกว่า พระพุทธอยู่ที่ใจ พระธรรมอยู่ที่ใจและพระสงฆ์เนี่ยอยู่ที่ใจ ตรงนี้ทำให้โยมรู้สึกเลยว่า สิ่งที่ท่านอาจารย์สอน ลูกศิษย์มาทุกคนน่ะ ขันธ์ห้าเนี่ยท่านบอกให้เรามองเห็นว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันคือแค่ขันธ์ห้า มันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดดับมันต้องเกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บตายไปอ่ะ ถ้าทุกอย่างเป็นใจมันก็คือพระพุทธอยู่ที่ใจ เราก็ใจเราใจพระพุทธใจพระธรรมใจพระสงฆ์เนี่ยมันเป็นอันเดียวกันหมดเลยอ่ะ มันเป็นที่ท่านอาจารย์จะชอบบอกว่าเป็นเอโกธัมโมเป็นหนึ่งเดียวเนี่ย โยมก็เพิ่งจะมาเหมือนกับ รู้ ตระหนักรู้ตรงเนี้ย มากขึ้นเรื่อยๆว่าการปฏิบัติธรรมทั้งหมดเนี่ย ถึงแม้เราจะท่องทฤษฎีได้มากมายแค่ไหนอ่ะเข้าใจมากมายแค่ไหนเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรเลยอ่ะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และแม้กระทั่งใจของแต่ละคนเนี่ย มันก็จะต้องเป็นอันเดียวกันน่ะเมื่อมันสิ้นยึดว่า สิ้นยึดสิ้นหลงว่าตรงขันธ์ห้าเนี่ยเป็นตัวเราอะ ความรู้สึกในใจ ของโยมเนี่ย มันเปลี่ยนไปเยอะขึ้นอีกเรื่อยๆท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ว่าที่โยมผ่านมาโยมมาปฏิบัติธรรมเนี่ยโยมมาเพื่อจะเอาความรู้เอาธรรมะจากท่านอาจารย์ เอาทุกอย่าง แต่วันหนึ่งโยมก็กลับมารู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันท่านอาจารย์ก็พูดมาตลอดอะแต่เพียงว่า ขันธ์ห้ามันบังธรรมเราไม่เข้าใจอะ เราไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน ถ้ามันเป็นใจดวงเดียวกันมันไม่มีอะไรเลยอะ ขันธ์ห้าเนี่ยของทุกๆคนที่นั่งอยู่ในที่นี้เนี่ยมันก็เป็นแค่ขันธ์ห้ารวมของโยมด้วย มันก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรของมันไปเรื่อยๆตามเหตุปัจจัยของมันแล้วก็ถึงวันหนึ่งมันก็จะต้องอย่างที่โยม เห็นภาพตัวเองอะ นอนอยู่ในโลงศพแล้วก็มีบัตรมรณบัตรเนี่ยมันก็อย่างร่างกายเนี่ยมันก็ไม่ มันเห็นชัดๆว่ามัน เราจะต้องเจอวันนั้นแน่นอน ไม่เร็วก็ช้า แต่มันต้องมีวันนั้นแน่นอนและทุกอย่างมันก็จะต้องจบลง ส่วนการยึดเรื่องทางใจเนี่ย ยึดว่าเป็นตัวตนของตนเนี่ย ถ้าใจมันรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างที่หลวงปู่ทาท่านสอนเมตตาสอนเนี่ย มันไม่มีอะไรที่จะต้องไปเอาแล้วอ่ะท่านอาจารย์ เมื่อก่อนโยมมาวัดทุกครั้งเนี่ยโยมทำอาหารมาถวายท่านอาจารย์เนี่ย โยมก็มาด้วยความรู้สึกว่า หนึ่งเราระลึกถึงพระคุณท่านสองเราก็จะมาเอาธรรม เราจะมาเอาธรรม มาฟังธรรมเพื่อให้เข้าใจให้ตัวเราเข้าใจ แต่ตอนนี้ โยมไม่อยากได้อะไรแล้วอ่ะ เพราะทุกอย่างมันไม่ใช่ของโยมอ่ะมันไม่มีโยมอ่ะ โยมคิดแค่ว่าต่อไปนี้ถ้าโยมมากราบท่านอาจารย์เนี่ย โยมไม่ต้องการ มาเอาธรรมจากท่านแล้วอ่ะ แต่โยมต้องการมาเพื่อกราบระลึกถึงพระคุณท่านมากกว่า ที่ท่านสอนมาตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วเราเองก็ด้วยความที่ไม่เข้าใจไม่รู้หลงโง่ ความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะท่านอาจารย์ ตอนนี้เพียงแต่คิดว่า จะปลดปล่อยทุกๆอย่าง ออกจากใจของตัวเอง ซึ่งก็ไม่ใช่ใจโยมอีกอ่ะ แต่โยมซาบซึ้งถึงสิ่งที่หลวงปู่ทาท่านพูดมากเลยว่าพระพุทธอยู่ที่ใจพระธรรมอยู่ที่ใจพระสงฆ์อยู่ที่ใจ และจริงๆทุกครั้งที่ท่านอาจารย์สอนธรรมะให้พวกเราอ่ะ ท่านสอนลงไปที่ใจเราทุกครั้งท่านไม่ได้สอนที่ขันธ์ห้า แต่หลายๆครั้งโยมเองก็ใช้ขันธ์ห้าเป็นตัวรับธรรมของท่านน่ะ มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันมีตัวมีตนมีการยึดถือนู่นนั่นนี่ พอ เมื่อคืนเนี่ยตอนโยม พิจารณาเรื่องมรณบัตรเนี่ย โยมเห็น ตัวเองเนี่ย เหมือนเป็นเส้นเลือด ทั้งตัวเลย แล้วก็เห็นกระดูกเนี่ย มันแตกสลายออกไปเป็นช่วงๆทำให้โยมยิ่งมั่นใจว่าโอ้ความ การมีสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้องเนี่ย ใจอ่ะมันจะปลดปล่อยทุกๆอย่าง ออกไปจากใจได้ทีละน้อยทีละน้อยเองอ่ะเจ้าค่ะ ตอนนี้โยมก็เพียรฝึกฝนแค่ เรื่องความตายกายพิจารณาเรื่องกายเน่าเปื่อยผุพังให้ต่อเนื่อง ที่ท่านอาจารย์เมตตาสอน ก็จะปลดปล่อยทุกๆอย่างพอเราเห็นตรงนี้เนี่ยมัน พิจารณาเรื่องความตายลงไปเห็นใบมรณะบัตรขึ้นมาอยู่ตลอดเนี่ยรู้สึกว่ามัน ไม่มีเรา มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่อะไรเกี่ยวกับตัวเราเลยเนี่ยแค่สังขารร่างกายอันนี้มันก็จะต้องไป มันกระแทกใจโยมค่อนข้างแรงเลยเจ้าค่ะ ก็คง ประมาณนี้มันจะต้องการท่านอาจารย์ โยมยังไงโยมก็กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงมากๆเลยที่ท่านอาจารย์เมตตา ช่วยเหลือแนะนำโยมมาตลอด พระคุณของท่านอาจารย์ เป็นที่สุดสำหรับโยมแล้วเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ พระพุทธเจ้าตอนมีพระชนชีพอยู่ก็ บอกให้ ภาษาวก พิจารณาความตายทุกลมหายใจเข้าออก อย่ามีความเป็นอยู่ด้วยความประมาท เมื่อไรที่มีความตายมันลงถึงใจความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายมันก็จะหมดสิ้นไปเอง ถ้าความตายมันยังไม่ลงถึงใจความยึดมั่นถือมั่นมันก็จะไม่หมดไปหรอก มันก็ยังมีตัวตนของผู้ยึดมั่นถือมั่นอยู่ พิจารณาต่อเนื่อง ความตายทุกลมหายใจเข้าออกมันก็ถูกต้องนะ ที่เป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้า โดยตรง